ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ บุญมีแต่กรรมบัง เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ หลายคนบอกว่าชาตินี้ทำบุญมามาก แต่ทำไมยังไม่ได้พบกับความสุข ความร่ำรวย มีเงินมีทอง เหมือนกับคนอื่นเขา จึงอยากจะพูดให้ฟังถึงคำคำหนึ่ง ของครูบาอาจารย์ นี่น่าจะเป็นคำตอบได้ดี หรือทำให้คิดได้พอสมควรค่ะ หากถามเรื่องชาติปางก่อน ก็ให้ดูผลที่ได้รับในปัจจุบัน หากถามเรื่องชาติหน้า ก็ให้ดูสิ่งที่กระทำในปัจจุบัน หากถามว่าทำไมชีวิตในชาตินี้ยังไม่ดีขึ้น แม้มันสร้างกรรมดี ก็ขอให้เป็นกำลังใจว่าคงอีกไม่นาน บุญที่ทำต้องส่งผล มีท่านหนึ่งเพ้อรำพัน ให้รับรู้ว่าตนเองเริ่มสวดมนต์นั่งสมาธิมาสักพัก สวดมนต์เกือบทุกคืน นั่งสมาธิ อาทิตย์หนึ่ง สองถึงสามวัน กินมังสวิรัติทุกวันพระ เรียกว่าพยายามทำความดีมามากมาย แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเสมอ ไม่หยุดหย่อน ครอบครัวที่ดูภายนอกมีความสุข แต่ใจนั้นรุ่มร้อนแทบระเบิด งานที่ทำนั้นดูเหมือนจะรุ่ง จะไม่น่ามีปัญหา แต่กลับมีปัญหาอย่างหนัก มีเรื่องที่ต้องเสียเงินเสียทอง ทั้งๆที่ไม่น่าจะเสียเงินเลย ก็รำพึงรำพันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา เป็นเพราะเราไม่ปฏิบัติให้มากพอ เหมือนที่ตั้งใจไว้หรือเปล่าเนาะ ทำให้ผลบุญกุศลที่เราพยายามจะคิดดี พูดดี ทำดี ยังไม่เห็นผล ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า เป็นเพราะผลของกรรมไม่ดีที่ได้ทำต่อผู้อื่น จะรู้ตัวหรือด้วยความไม่รู้ แต่กรรมนั้นเกิดขึ้นแล้วต้องส่งผลของกรรมนั้น ไม่เพียงจะมาส่งผลทั้งต่อตนเอง แต่จะส่งผลถึงคนในครอบครัวนั้นทั้งหมด ด้วยการละเมิดการสร้างกรรมไม่ดีต่อผู้อื่นนั้น ยิ่งเมื่อผลของกรรมไม่ดีมารวมกันมากกว่ากำลังบุญที่เคยมีทั้งในอดีตชาติและปัจจุบัน ซึ่งกำลังจะหมดไป โดยไม่เคยคิดจะสะสมบุญใหม่ จะเจอแต่เรื่องร้ายๆตลอดเวลาแบบไม่คาดฝัน อะไรที่คิดว่าจะได้จะไม่ได้ นอกจากไม่ได้แล้ว จะเสียหายด้วย ที่สำคัญ กรรมทุกกรรมที่ทำ นอกจากจะถูกบันทึกลงไปในจิต ไม่ใช่รู้เพียงคนเดียว แต่ผู้ที่ร่วมรับรู้ อีกก็คือ เจ้าที่เจ้าทาง รุกขเทวดา อินทร์ พรหม และเจ้ากรรมนายเวร ที่คอยหาโอกาสส่งผลกรรมต่างๆ แบบรอทุกวินาที เมื่อผลบุญเก่าหมดกำลัง ผลกรรมไม่ดีที่ได้รับไม่หยุดนี้ จะหนักจะเบาก็ขึ้นอยู่กับผลของกรรม และผู้ร่วมกระทำ ผู้ร่วมรับเห็นการกระทำ ทั้งไม่ตั้งใจและตั้งใจ หากผู้ที่ถูกกระทำเป็นผู้มีศีล ปฏิบัติธรรมก็จะบาปมากกว่า เช่นเดียวกับการฆ่าสัตว์ตัวใหญ่กับตัวเล็ก และสัตว์ที่มีคุณทำประโยชน์ให้กับสัตว์ที่ไม่ได้ทำคุณ มีผลเช่นเดียวกัน ผลของการเบียดเบียนทรัพย์สมบัติของส่วนรวมมาเป็นของตน เมื่อตนเองมีทรัพย์สมบัติอะไรก็จะเสียหาย หรือถูกคนอื่นขโมย เช่นโจรขึ้นบ้าน เป็นทุกข์ เพราะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมา การเอาของผู้อื่นมาเป็นของตน ก็จะมีทรัพย์ที่ไม่ถาวร การเอารัดเอาเปรียบลูกน้องมากๆ ผลของกรรมก็จะตกถึงลูกถึงหลาน ซึ่งจะเป็นทายาทกรรม เขาจะถูกคนอื่นรังแก เกิดโรคเวรโรคกรรมที่ยากจะรักษา หากผู้กระทำกรรมไม่ดีนั้น ไม่รีบกลับตัวกลับใจ ยังคงถือหลงผิด หลงทาง ไม่สำนึก ไม่ขออโหสิกรรม ไม่รีบสะสมบุญใหม่ให้กับตนเอง ให้มากพอ หนีกรรมไม่ดี ไม่ว่าจะเคยมีบุญแค่ไหน แต่ถ้ากรรมไม่ดีมากกว่า มีบุญแค่ไหน กรรมจะบังจนบุญนั้นส่งผลไม่ได้ เป็นดังแบบคำที่คุณครูบาอาจารย์ท่านว่าไว้ คนเราทุกคนที่เกิดมาในชาตินี้ ล้วนมีบุญบารมีทั้งนั้น เกิดมาเพื่อสร้างบุญ ต่อสร้างให้ดีขึ้น เพื่อเป็นเสบียงบุญ ทั้งภพนี้และในภพหน้า รวมถึงเกิดมาเพื่อรับกรรม และแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดที่ทำมา ถ้าไม่มีบุญพอ คงต้องเกิดในภพอื่น หรือยังเร่ร่อนติดอยู่ภพภูมิที่เรียกว่า สัมภเวสี และที่บอกที่เรียกกันว่า บุญมีแต่กรรมบัง เราต้องเข้าใจก่อนว่า บุญนั้นทำเมื่อใดก็ยังอยู่ครบ รอส่งผลตามเวลา ตามลำดับ ตามหน้าที่ แต่ที่ยังไม่ได้ ยังไม่ส่งผล มีเหตุหลายประการ อยู่ในช่วงผลกรรมไม่ดี ที่เคยทำส่งผลอยู่ ซึ่งบุญแทรกมาส่งผลไม่ได้ หรือส่งผลได้น้อย เคยทำกรรมไม่ดีมามาก เพิ่งจะเริ่มเข้าใจ แก้ไขสร้างบุญ เพิ่งหันมาทางสว่าง ก็ต้องใช้เวลา ต้องอดทน แล้วมีวิธีไหน ที่จะคลายทุกข์นี้ได้ ครูบาอาจารย์ ท่านเมตตาบอกว่า มีวิธีเดียวคือ ต้องสร้างบุญที่มีกำลังมากกว่าเท่านั้น แล้วการสร้างบุญแบบไหนที่มีกำลังมากกว่า การสร้างบุญแบบที่มีกำลังมากก็คือ บุญที่ทำด้วยจิตบริสุทธิ์ วัตถุทานบริสุทธิ์ ผู้รับบริสุทธิ์ ไม่ได้วัดที่เงินมาก เงินน้อย ไม่ใช้เงิน ก็ได้บุญมาก มีหลายช่องทาง ทั้งถือศีล เจริญภาวนา การร่วมยินดีในบุญของคนอื่น การใช้แรงกาย สร้างบุญ การเมตตา ให้อภัย ให้อโหสิกรรม ล้วนเป็นบุญใหญ่ มีกำลังมากทั้งสิ้น สำหรับคนที่หนัก คนที่ลำบาก ครูบาอาจารย์ ท่านแนะนำไป หนึ่งร้อยคน ดีขึ้นหนึ่งร้อยคน หากไม่มีกรรมหนักมาก ขวางไว้ คือมหาทาน มหาทานคือ การสร้างบุญให้ครบทั้งวัตถุทาน ธรรมทาน อภัยทาน ทำไมถึงเป็นมหาทาน ทำไมถึงต้องสร้างบุญให้ครบ คนที่สร้างบุญด้วยวัตถุทาน ล้วนได้โภคทรัพย์จากวัตถุทานที่ทำ คนที่สร้างธรรมทาน ล้วนได้ปัญญา ได้สติ ได้สมาธิ ได้จิตที่ทำอะไรก็สำเร็จ ปัญหามาแก้ด้วยปัญญาได้ ขอจงอย่าประมาทในชีวิต และอย่าเสียโอกาสเมื่อเวลามาถึง ทาน ศีล ภาวนา เท่านั้นที่จะนำท่านไปสู่สุคติภพ ขอให้กัลยาณมิตร กัลยาณธรรมทุกท่าน พบแต่ความสุข ความเจริญ รุ่งเรืองตลอดไป สาธุ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถา บทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ